ดูมันมอง คือแวว
เบิร์ดจะขึ้นมา
เบิร์ดเฮ้ยเฟิร์สตีดิเฟิร์ส เฮ้ย บาส เฮ้ย เฟิร์สจะเพิ่งส่องดิ ใช่ป่ะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะมากันทั้งหมดเนี่ยสามคนนะครับพี่ เอฟ ซี ก็จะมีน้องบาสนะครับ
สวัสดีครับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับ
แล้วก็จะมีน้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้อาการน้องเฟิร์สก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับถือว่าดีขึ้นแล้วนะเฟิร์สนะ
ใช่ครับ
ก็เป็นปกติแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ก็ไปให้น้ำเกลือมาแล้วด้วยนะครับก็โอเคครับก็วันนี้นะเราไม่ได้ไปไหนกันนะก็วันนี้จะกลับไปดูกระสือที่ผมเจอในวันนั้นนะครับแล้วไปดูผู้หญิงคนนั้นนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปซุ่มดูสักพักนึงก่อนนะบานนะ
ใช่ครับ
ไปดูพฤติกรรมของมันก่อนนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงนะพวกผมทั้งสามคนเนี่ยจะขอตัวเดินทางเข้าไปข้างในนะก่อนที่จะไม่ทันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมและน้องบาสได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าบาสเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่ เอฟ ซี ไปกันครับ ไปไปบาส มาเขาจะทางไหนวะไม่รู้ ค่อยๆเดินนะ พี่ก็ไม่ได้มานาน พี่พี่คนนั้นนี่
อยู่ทางนี้เด้อ
ไปเดินไวจังวะ เฮ้ยอยู่นี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนเฮ้ย
เจอป่ะ
เออ
พี่ครับ พี่ครับมาทำอะไรครับ พี่ครับ มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับ กูจะค่อยๆเดินตามพวกมึงเบาๆนะ
อืม คือตอนนี้พี่เบิร์ดก็จะเดินตามเขา ไปเรื่อยๆนะพี่ๆเพื่อน ระวังตัวด้วยนะเว้ย เฮ้ย เฟิร์สไปเข้าไปดูพี่เบิร์ดดิวิ่ง
ตัวอะไรไม่รู้
ฮะ
มันอยู่ไหนมา
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไอตัวนั้นแหละ
เฮ้ย
ไอเชี่ยกระโดดมาจากทางไหนไม่รู้กูมองไม่เห็น
กระโดดมาเหรอ
มึงดูหน้าตามันดิ ดูมันจ้องมองเราดิ เอฟ ซี ดูมันจ้องมองมาที่ผมอ่ะ เจอปะ ดูมันมอง คือแววตามันอาฆาตจัดอะ โอ้ยดีวะ คือแววตามันอาฆาตจัดเลย
อืม อืมจริงจริง มาคุย
ดีดังทีมันเดินไปไหนหรอวะ
จริงเดินไปเยอะ
แฮหล่อผ่อนละ
ไม้อะไรเนี่ย
ไปไหนหรอวะ เมื่อกี้เพื่อนมันมาแถวนี้นะ
ไม้รอเลย
บาส หายไปไหนแล้ววะ
ฮะ
หายไปไหนละ
เดี๋ยวกูหาไม้ให้น้องเฟิร์สนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ยินเสียง
ฮะ
กูได้ยินเสียงเดิน
เฮ้ยเบิร์ดนู่นเบิร์ด
กูก็ว่าอยู่
มึงตามไปตีเลย
เฟิร์สมาไหมพี่
มึงไปตีเลย ก็เพียงน้ำเมื่อจ่านะ ไปไหนแล้ว กูกูนั่งอยู่นี่นะ
อยู่นี่อยู่นี่บาสมาดูดิ
ฮะ ไหนไหน
ไปไหนแล้ววะ
ไหน
มองไม่เห็น
อ๋อนี่เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนู่นยืนอยู่นู่นวิ่งมาเลย วิ่ง
เฮ้ย ไอ้บาสนกว่ะ ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเบิร์ดนู่น
เฮ้ยกูเจอละ เฮ้ยมันจะเดินเข้ามาหากู
มึงมีไม้มึงตีเลย
กูตีนะไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย มึง อย่าเข้ามา
เฮ้ยเบิร์ดจะขึ้นมา เบิร์ดเป็นไงบ้าง เบิร์ด เป็นไงบ้าง ไหวเปล่า
มันวิ่งหนี
ฮะ
มันวิ่งหนี
วิ่งไปไหน เฮ้ย
มัน
เฮ้ย
มึงเจอบ้านนั้นอ่ะ มึงจะหนีกูไปไหน
ไม่เจอละ
มันเดินอยู่นี่มึงไม่เจอไง ระวังระวัง นี่นี่
ฮะอยู่ไหน
มาคุยนะใกล้เด้อเชีย เปิดเชียมาคุยนะ
เด้อ รีทองได้ปะเออเจอ
เจอป่ะ
รีทอง
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
มึงจับล็อกเลยได้ปะ
อย่าเข้ามา เออ
เป็นไงวะเบิร์ดวะได้เปล่า
มึงอย่าเข้ามา ทำไมน้ามึงเลือดเยอะจังวะ
อะไรนะ
น้ามันเลือดเยอะจัดอ่ะ
เฟิร์ส เอ็งเข้าไปช่วยพี่เบิร์ดดิ
อ่ะ อ่ะ
คือตอนนี้น้องเฟิร์สก็ได้เข้าไปช่วยพี่เบิร์ด เฮ้ยเฟิร์ส
เฮ้ย ไอ้บัส
ฮะ
เบิร์ดช่วยพี่ด้วย
เฟิร์สช่วยพี่เบิร์ดเลย
เฮ้ยไอ้เบิร์ดช่วยพี่ด้วยดิ
เบิร์ดเฮ้ยเฟิร์สตีดิเฟิร์ส
ไอ้เหี้ย
เป็นไรเปล่า
มันบิดคอกู เฟิร์สตีโดนปะ
โดนพี่เต็มป๊อกเลย
เหนื่อยเลยยี่ มันขึ้นไปข้างบนว่ะ
โอ้โหเต็มป๊อกเลยพี่
เห็นแล้ว หายไปไหนแล้ววะ เห็นหรอฟอร์ลามอ่ะ หายไปไหนแล้ววะ พี่ก็ ไปไหนแล้ววะ
บาส
เฟิร์สลองไปเดินดูแถวนู้นดิ โดนบิดคอวะ
วางไม้อยู่ ได้ ไหวเปล่า
ไหวอยู่ เจอเฟิร์ส ตาตา เจออะไรปะ แล้วนู้นใคร
ไหน
แล้วนู้นใคร
นู้นเหรอ
ไปเดินตาม ระวังเฟิร์ส เย้เลยเหรอ มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย บาส เฮ้ย เฟิร์สอย่าเพิ่งส่องดิ ใช่ป่ะ
อืม
เฮ้ย เฟิร์ส อะไรวะ เฮ้ย เจ๋งดิ ไปดูอีกรอบหนึ่งดิ ตากูฟาดปะวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยบาสมันลอยมันนี่ อย่าบอกนะ
สวัส
ตายแล้ว
ให้พี่บาสแก้แค้นปะ
เอาไงดีวะ
พี่บาสแก้เอง
มึงแอบก่อนเถอะตอนเนี้ย เร็วๆเฟิร์สมาหาที่แอบกัน แอบก่อน แอบไปดิ มันลอยมาตามมาเลยนะ เหมือนจะเอาคืนว่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ เบาๆดิเฟิร์ส น่ะ น่ะน่ะ เจอป่ะบาส เบาๆดิเฟิร์ส มันลอยไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราจะรีบไปดูร่างมัน เดี๋ยวเราจะรีบไปดูร่างมัน คอยดูไฟไว้นะเฟิร์สมันลอยหายไปทางไหน รอให้มันไปก่อนนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปดูร่างที่มันทอดทิ้งไว้นะเดี๋ยวจะไปหยอดน้ำมนต์ใส่แม่งเลยมั้ง
ต้องเผา
มึงได้ไปเช็คมาปะ
เอามา
มันยังอยู่นี่อยู่เลยเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน มันยังอยู่นี่อยู่เลย เหมือนมันหาเราอะ ใจเย็นก่อน เหมือนมันวนหาเราเว้ย วี เอฟ ซี เหมือนมันวนหาพวกผมอะ เหมือนมันกำลังวนหาพวกเราอะบ้า นะ เจอไส้มันปะ เจอไหม เจอไหม มันกำลังจะวนหาพวกผมนะ นะ ผมเนี่ยยาวดำปีเลย เหมือนเป็นกระสือตัวใหม่อะพี่เหมือนเป็นกระสือสาวเมื่อกี้เลยอะ โคตรน่ากลัว มีอยู่ฉีเดินลูกไก่อะ
เยเชอเมื่อเบยโซ
เหมือนมันกำลังลอยไปที่ล่างมันว่ะบาส ใจเย็นก่อน ลมแรงเลยนะ ลมกระโชกแรงเลยนะ มันลอยไปนู่นละ
เขาบอกว่าต้องใช้ไฟเผา
ดูดิเวซีลมมาพรุบขึ้นหน้าผมเลย
เอาไงดีครับ จะอยู่หรือจะไปครับ
ใจเย็นดิ ไปดูร่างมันได้ได้ ไปมันหายไปแล้วไปดูร่างมันพร้อมกัน
เบิร์ด
ฮะ
ก่อนเรานั่งอ่ะมึงรู้ปะกูเจออะไร
อะไร
มึงมาดูดิ นี่ นี่อะไรวะ
ไหน
เนี่ย
เออว่ะเลื่อนเลยวะ
จริงเดี๋ยว
เหม็นชิบหาย
แป๊บนึงนะ นี่ครับ สดๆเลย ไปดีกว่าไปนี่อีกเบิร์ด
เฮ้ยมันเอาอะไรมากินเปล่าวะ
ไม่รู้
เฮ้ยไอ้บ้านนั่งลงนั่งลงเฟิร์สนั่งนั่ง
เฮ้ย
พี่ได้ยินเสียง
เช้า
ไปดูร่างมันไป เมื่อกี้พวกมึงก็เจอใช่ไหมที่มันนอนถอดร่างอ่ะ
อืม
เจอพร้อมกันหมดนะ
เออ
แถวไหนวะ แถวๆนี้แหละไม่ใช่หรอ
อืม
เราไม่เจอแล้วอ่ะ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ กูรู้สึกนะกูว่าตากูไม่ฝาดแน่นอน
เนี่ยตรงนี้ที่ที่ทุกคนล้าง
ใช่ไหม
ใช่ตรงเนี้ย
พี่ก็เจอแถวนี้นะ เจอแบบกำลังดึงไส้ขึ้นมากำลังลอยขึ้นมาเรื่อยๆเองก็เจอใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่
เสียงอะไรวะ แอบแอบ
แอบเลย
ที่ตรงนี้มีหนัง
เฟิร์ส เสียงอะไรไม่รู้ ได้ยินเสียงเหมือนกันใช่ปะ
เบิร์ด นู่นไง
บาส
เออ
ลุยแม่งเลย เชื่อกู มึงเข้าไปดูได้ใช่ตัวเดียวกันกับที่กูเจอไหม มึงลุยดิ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด ห้องคาถา
ทีนี้
ที่พี่
มึงจัดการเลยบาส
อะไร
เฟิร์สมานั่งกับพี่
ไปไปพี่เบิร์ด อยู่เออเขีย
เนี่ยดูนะเนี่ยอยู่อ่ะเพียงเด้อเอ้ย
ไปไหนแล้ว เบาๆนะ
โอเค
ไปกูหักก่อน เข้ามา เบิร์ดตัวเดียวกันเบิร์ด
ใช่ป่ะ
เออ
ตีเลยนั่นน่ะ
อืม มามึงมา
เต็มเต็ม
เสียงกบ
มา มา มาดิ
เจอป่ะ ตายไปแล้วมั้ง
ยังอยู่
น่ะน่ะกูเจอไฟลิลี่นะน่ะน่ะน่ะ
ล้วงล้วงล้วง ขึ้นมาแล้ว มา มา อุ้ย
เฮ้ย
ล้วงเหรอ
ไอ้บาสล่วงแล้ว
กดเลยอยู่ เหยียบสามแม่งเลย
ตอนนี้น้องบาสเยี่ยมหัวกระสืออะ
เก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ ฮะ
อืม
เก่งเหรอ เก่งเหรอ มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ ฮะ มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ หืม
เฟิร์สไปดูใกล้ๆกับพี่ดีกว่าไปรีชูเพียงละรีชู ไปเพ่เพ่ เอาไปไหนแล้วอะบาส
เฮ้ยมันลอยต่อ
ฮะ
เชี่ย
มันลอยขึ้นไปเหรอ
เออ
เอ้าลองไปเหยียบไว้อะ
เมื่อกี้กูสลับข้างไงแล้วก็ทีนี้มันวุบไปเลย
ชิบหายละ มันไปทางไหนละ
ก็
มันขึ้นไปอะ เสียงเสียง
มึงมึงลองตามไปดูพวกกูจะซุ่มตรงนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเรียกได้เลย
โอ้โคแล มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ฮะ มึงอยู่ไหน
เออ มึงลองหาดูดีๆดิ
ลมแรงมากเลย
ลมแรงจริงมึงตั้งแต่มึงตีอะลมแรงเลยอะ บาส
เออ
อยู่ไหน
ไม่เจอเลย
มึงกลับมาก่อน มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่
ไหนวะ
กูอยู่นี่
เอ้ยกลับมาดิ
ไม่เจอเลย
กลับมานั่งซุ่มดูตรงนี้ก่อน
เออเชิญนะ ลองอันนามา
เนี่ยทองจองเด้อ
ไม่เจอเลย
ใช่ไหม
เออ
ลองนั่งซุ่มดูก่อน
เมื่อกี้แม่งกูคิดว่ากูจะเผาละ
อืมคุณ
มึงเจอมันลอยไปทางไหน
ไปข้างบนอ่ะแล้วก็ทีนี้ก็หายไปเลย
ตามไม่เจอเลยใช่ไหม
เออ อยู่ไกลสีเขียว
ก็
สีเขียว
สีเขียวก็
สีเขียว
C A
สีเขียว
C A
สีเขียว
ทางอีคุย
หายไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้ถ้ากูเผาเมื่อกี้ก็จบเรื่อง
อย่าทำฝุ่นดิบัส
เมื่อกี้ถ้ากูเผาก็จบเรื่องไปละ
มึงเผามันก็หนีอ่ะเพราะมึงเหยียบยังไม่อยู่ คือตอนนี้หาไม่เจอเลยเว้ย
อืม
มึงเจอมันลอยไปทางไหนวะ
ข้างบน
แต่ทีแรกแม่งเราเจอมันถอดล้างอยู่ข้างล่างนั้นนะ
เออ
แม่งเรามาดูอีกทีนึงไม่เจอ งงกันเป็นแถวเลยพี่ เอฟ ซี เอาไงดีอะ
ว่ากลับกันก่อนดีกว่า
ลองขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งไหมล่ะ
เอออันนั้นอะมืออันนั้นอะ
ใช่ไหม
เออ กลับกันก่อน
ไปโอเคก็ได้
วัดไป
ก็พี่ พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมกับน้องบาสแล้วก็น้องเฟิร์สเราก็ได้เดินทางออกมาแล้วนะซึ่งน้องบาสคิดไว้ว่า ไม่อยากจะอยู่ต่อนะกลัวเป็นอันตรายกันนะเพราะน้องบาสก็ตีไปทีแรกจะเผาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เผาไม่ทันนะ
ใช่
โดยแบบ เรา
ครั้งแรกอ่ะเหยียบข้างนี้ไงแต่ไฟแช็กอยู่ข้างนี้พอดีเลยเอาแบบ
กำลังจะล้วงแต่ว่าเหยียบอีกครั้งหนึ่งไว้ไม่ทันใช่ไหมมันไปพึบเลยนะ
จะหยิบใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็คือแบบชุดนั้นนะเป็นแบบเสี้ยววินาทีจริงๆนะครับพี่ พี เอฟ ซี
ใช่ครับ
ก็ผมเนี่ยได้เจอเขากับร่างมันเนี่ย กำลังถอดออกเลยนะบานนะ
ใช่ครับ
พอเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยไม่เจอนะ พี เอฟซี
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่พอเราแบบยังไม่เดินเข้าไปเนี่ยเราแบบเจอเลยนะมันกำลังจะถอดหัวออกเลยอ่ะ
ใช่ครับ
พวกผมตกใจไงวิ่งถอยหลังไปสองสามเก้าทีนี้จะเข้ามาดูใหม่ไม่เจอแล้วนะ
ใช่
แปลกมากเลยครับพี่ พี เอฟ ซี ก็แบบจะเข้ามาดูไงว่าเป็นถอดหัวจริงหรือเปล่าแต่น้องบาสบอกพอเราไปเจอไปเจอหัวมันเนี่ยใช้คนเดียวกันนะพี่ พี เอฟ ซี ก็โอเคนะเดี๋ยวคลิปหน้าเอาใหม่ดีกว่านะบาสนะ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมทั้งสามคนเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับ พี เอฟ ซี
ใช่
สำหรับคลิปหน้าพวกผมจะไปล่าท้าผีที่ไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมไปติดตามช่องน้องบาสด้วยนะครับ พี เอฟ ซี
บาสเดินป่าพาลอนครับ
แล้วก็น้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พี่ พี เอฟ ซี